ต้องแก้เหลือเกิน อยากได้วันสองวัน
อ๋อหมอมาอยู่เหรอ
คนดูเยอะไหมช่วงนี้
เมื่อเช้าอะเคสตอนที่ไลฟ์ช่วงหมอรถอะคนเยอะ แต่ไลฟ์แป๊บเดียว <laughs> รีบ สวัสดีค่ะทุกคนให้ทายว่าลูกสาวหมอไหน ให้ทายว่าเคสนี้เป็นลูกสาวของหมอท่านใดใน S สี่สิบห้า Clinic เดี๋ยวจะใบ้ชื่อหมอให้กอไก่ หมออะไร <laughs> หมอยี่สิบกว่าคนอะใบ้ไม่หมดอะ
ขอบคุณนะ ใจดีเกิน
ให้ทายว่าลูกสาวหมอท่านไหน ใบ้ว่าเป็นหมอผู้ชายค่ะ วิมีคน มีคนตอบมาคนแรกมีคนเดาเดาว่าเป็นหมอบิ๊ก ถูกไหมคะทุกคน ให้ทายว่าเคสนี้ลูกสาวหมอท่านไหนนี่เป็นการ
นิดนึงนะครับ
หนูจะเก็บเงินมาแก้ที่นี่ เคสนี้ค่ะ เป็นเคสลูกสาวเทคนิคที่ห้า แต่ให้ทุกคนมาเดาว่านี่คือเป็นลูกสาวหมอท่านไหนของ S สี่สิบห้า Clinic คุณหมอหลายท่านมากๆ แต่ว่าณตอนนี้พี่เอ็มไลฟ์อยู่เป็นคุณหมอท่านไหน นะคะ คุณหมอชื่ออะไรมีคนทราบไหมคะ เทคนิคที่ห้า เป็น คุณหมอที่ชอบทำเคสยากๆ
ก็ชอบทำง่ายๆ
ไม่ยากไม่ท้าทาย
เออ
ก็ชอบทำง่าย
<laughs> หมอบอกว่าจริงๆชอบทำเคสง่ายนะ แต่ว่ามีแต่เคสยากมา
ๆช่วย รบกวนเซลล์ช่วยส่งเคสง่ายๆให้ผมบ้าง ขอร้องเลย ตาจะไหลแล้ว โอนมาเป็นชุด
อุ๊ยมีคนบอกว่าจำได้ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าคุณหมอท่านไหน เคสนี้คุณหมอท่านไหนคะ หมอบิ๊กค่ะรักเลยนี่ ทำไมมีแต่คนไทยว่าหมอบิ๊กล่ะ จำส่วนไหนคะที่ได้
เล็บเล็บ
คุณหมอเสร็จเคสเรียบร้อย เคสนี้ความยากกี่คะแนนคะหมอ
สัก หกแล้วกันครับ
โอ้ หกคะแนน ต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่
เรื่องเดียวเลยเนื้อตึง
อืมอันนี้คือเป็นเป็นอุปสรรคที่มันไปต่อยากมากเลยเนาะ จะไปต่อได้ยากมากถ้าคนไหนมีปัญหาเรื่องเนื้อตึง
ช่วงนี้เจอเจอเรื่องนี้เยอะ
คนไข้ไม่หลับค่ะ คนไข้รู้สึกตัว คนไข้ได้ยินเสียงพี่เอ็มทุกอย่างเลย เคสนี้ความยากระดับหกทุกคนมาดูเคสตอกฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าคุณหมอท่านไหน หุ่นหน้าตาหล่อๆค่ะ ก็เลยจำได้บ้า
เอาโปรไหมคนนั้นอะ
<laughs> หมอบอกเอาโปรไหมคะนี่ จำที่หุ่นและจำที่หน้าตา <laughs> ไม่ต้องกังวลค่ะ นี่ เคสนี้คุณหมอกำลังจะเสร็จเคสแล้วค่ะทุกคนหมอบิ๊กหมอบิ๊กตัวจริงหน้าเด็กหล่อมากๆเดี๋ยวจะไปบอกหมอบิ๊กให้นะคะ แต่ตอนนี้
บอกว่าคุณบอกผมละ
<laughs> ยังไม่เฉลยว่าหมอท่านไหนแต่คนตอบได้แล้ว เคสนี้ความยากคุณหมอบอกว่าให้คะแนนระดับหกค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคสนี้ปัญหาหลักๆคืออะไร ให้คุณหมออธิบายคุณหมอเสร็จเคสเรียบร้อยแล้ว นะคะ นี่คือตัวจริงเสียงจริงค่ะ
คนดูเยอะไหม
เยอะ
โอเค ก็ <laughs> เอาโปรไหมไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะเฉลยว่าเป็นคุณหมอท่านไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาเคสนี้กันก่อน
ครับแค่นี้ก็ถ้ามองเหมือนเดิมนะเรามองหน้าตรงกันก่อนเนาะ
อืม เริ่มจากหน้าตรง
เริ่มจากเบสิกก่อนเลยนะ ก็จะสังเกตว่า มันมีความเป็นแท่งตัวซิลิโคนลงมา
อืม
ตั้งแต่หัวตานะครับนะ แล้วก็ อย่างอื่นเนี่ยคนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะมากนะครับทางด้านหน้าตรงนะครับนะ หลักๆก็มีเรื่องของการเห็นขอบของตัวซิลิโคนเห็นเป็นแท่งนะครับ ถ้าดูด้านหน้าข้างนะครับก็จะสังเกตว่าทรงที่ได้เนี่ย มันแบบเหมือนมีการหักตรงกลางนิดนึง นะครับนะ
อืมตรงกลาง
แล้วก็ปลายเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะเหมือนแบบตัดลงมานะครับนะ
ปลายค่อนข้างตัด
ปลายตัดใช่ใช่
ตัดเชิด
ใช่อันเนี้ยคือเขาเสริมซิลิโคนมาเนาะแต่ว่าปัญหาคือเนื้อเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้เกิดรูปทรงคล้ายๆแบบเนี้ยนะ
อุ๊ยคนดูเยอะมากเลยค่ะหมอ
เหรอ
อ่า
โอ้ดีใจจังเลย
คนดูเยอะมากตอนนี้ช่วงเวลานี้
ครับ
อ่ะ
ส่วนด้านล่างรูจมูกก็คนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับนะแต่ว่าก็เราก็พยายามยกตั้งขึ้นให้รูจมูกมันเป็นไข่ตั้งมากขึ้นนะครับนะ
อืม
ก็หลักๆคนนี้ที่ยากจริงๆก็
อุ้ยน่ารักพิมพ์ บี หนึ่ง
หลักๆคนนี้ที่ยากจริงคือเรื่องของการ เนื้อที่เราจะยืดออกมา
คุณหมอบิ๊กตัดผมใหม่แล้วค่ะ ไม่ดูปัญหากันเลยนะ
คือสังเกตมากเลยนะคือถ้าถ้าคนที่รู้ว่าผมตัดผมใหม่นี่คือต้องสังเกตแม้กระทั่งลายผมเลยเนี่ย
เออ นี่คือรู้ลึกมาก
อันนี้ยอมจริงๆนี่คุณดูลายผมผมเลยนะเนี่ย เพราะว่าอย่างอื่นมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ขนาดขนาดคือเจ้าหน้าที่ที่คลินิกยังจำไม่ได้เลย นี่คนไข้จำได้อ่ะ รู้รู้แม้กระทั่งว่าตัดผมมา
ยอมจริงๆยอมจริงๆ
โอเค ต่อเลยค่ะหมอ
ก็อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือปรับเรื่องการอ๋ออีกอันนึงคือด้านข้างก็คือหัวตาเขาดูสูงเกินไปเราก็เราก็พยายามลดหัวตา
อื ม
แล้วก็อ๋อลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือฐานกว้างลืมหลายเรื่องเลยเนี่ยโดนแซวเยอะ ก็คือฐานมันกว้างนะเราก็ต่อฐานให้เขาให้มันดูเรียวขึ้นนะครับนะ
อืม
โอเคทำอะไรก็ได้ที่เขาตอบโจทย์เขาอะเขาอยากได้อะไรก็ทำให้
โอเคคนไข้บอกว่าอยากได้ทรงประมาณไหนคะหมอ
ก็ slope ปลายพุ่ง
อยากให้หน้าละมุนขึ้นหวานขึ้น
ประมาณนั้น ใช่แต่ให้มันดูละมุนขึ้นแล้วก็ลดหัวตาลงแล้วก็ให้ดูจมูกเรียวขึ้นนะ
อืม อืมหลักๆเลย
แล้วก็เราก็ปรับทรงให้เขาลดหัวตาให้เขานะ
อืม
แล้วก็ดึงปลายให้มันเด่นกว่าตรงสัน แล้วก็ทำรูให้มันแบบ
แน่แน่เทคนิคลับหมอแอบเฉลยอีกแล้วแอบเฉลย
เป็นไข่ตั้งมากขึ้น เยอะเลย
คุณหมอคะ หลังจากที่คุณหมอทำไปแล้ว ผลลัพธ์หรือว่า result ของเคสนี้ เอาคะแนนดีกว่า คะแนนคือ ทรงที่ได้
หมายถึงว่า
หมอ หมอให้กี่คะแนน ทรงที่แบบ
ความพอใจของผมใช่ไหม
หมอทำออกมาแล้วใช่ความพอใจของหมอ หมอให้กี่คะแนนอะ
จริงผมว่าก็ประมาณแปดหรือเก้าแล้วนะ
โอ
สำหรับที่
้
ที่จมูกเขาจะไปได้นะ
ความยากระดับหก
เนื้อเนื้อที่มันจะไปได้
แต่หลังจากทำแล้วหมอให้ แปดถึงเก้า คะแนนเลยค่ะทุกคน
ใช่ใช่ก็คือในความรู้สึกผมผมว่ามันสวยขึ้นมาก สำหรับสำหรับผมนะ
อืม ทุกคนดูนะ เคสนี้คุณหมอให้คะแนน คือ result หลังทำ แปดถึงเก้า คะแนน เดี๋ยวจะให้ทุกคนให้คะแนนบ้าง ให้คะแนนผลงานคุณหมอบิ๊กค่ะ เต็มสิบให้กี่คะแนน มาดูกันสดๆในห้องผ่าตัด คุณหมอเตรียมลุ้นเลยนะเนี่ย <laughs> เล่นสดๆ คือเตรียมลุ้นเลยนะเนี่ย สดๆร้อนๆค่ะทุกคนพร้อมที่จะชมกันหรือยังใครเป็น เอฟ ซี คุณหมอบิ๊กค่ะ ดูคุณหมอตลอดเลย นี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี คุณหมอบิ๊กจำได้แม้กระทั่งไรผมของคุณหมอนะคะ จริงๆมาเล่นเกมกันก็ได้นะ
อันนี้ผมช็อกนิดนึง น้ำงงไหม
<laughs> จำได้
ไม่มีคนรู้ผมแบบ
จำได้ นี่คือซิลิโคนเดิม
จ้าบอกขนาดผมใส่หมวก ผมเริ่มกลัวแล้ว
เดินเดินข้างนอกนี่ไม่ได้เลยนะจำได้
คือผมเริ่มกลัว
คุณหมอให้คะแนนหลังจากที่ทำเสร็จ แปดถึงเก้า คะแนนค่ะทุกคน เตรียมมาดูเคสนี้สดสดร้อนๆในห้องผ่าตัดหลังจากที่คุณหมอแก้ไขโครงสร้างกับปัญหาความยากระดับหก หลังทำเสร็จหมอให้ทรงนี้ แปดถึงเก้า คะแนน หลังจากที่ทำเสร็จเพราะว่ามีความตึงของผิว ตึงมากๆนะคะ มีความตึงมากๆทุกคน แต่หลังจากที่หมอแก้เสร็จแล้วทุกคนดูนะ นี่คือสดสดร้อนๆในห้องผ่าตัดค่ะทุกคน สดสดร้อนๆในห้องผ่าตัดตื่นเต้นมากอีกห้าวันได้เจอคุณหมอ สดสดร้อนๆค่ะ เคสลูกสาวคุณหมอบิ๊ก เคสลูกสาวคุณหมอบิ๊ก สดสดร้อนๆเทคนิคที่ห้า ทุกคนดู before after เปรียบเทียบนะ เคสนี้ความยากระดับหก หมอบอกว่าทำเสร็จแล้วเนื้อค่อนข้างตึง คือตั้งแต่ตรวจร่างกายแล้วคุณหมอบอกว่าเนื้อตึงมาก คือทุกอย่างตึงหมดเลยนะคะ แต่ณตอนนี้หมอบอกว่าทำเสร็จแล้วให้ แปดถึงเก้า คะแนน ทุกคนให้คะแนนเคสนี้เท่าไหร่คะทุกคน ให้คะแนนเคสนี้เท่าไหร่ ผลงานของคุณหมอบิ๊กทุกคนสามารถติสามารถชมได้ ให้คะแนนเท่าไหร่หลังจากที่ทำเสร็จแล้วดู before ค่ะทุกคน นี่คือรูป before ของเคสนี้ before after ของเคสนี้สดสดร้อนร้อนในห้องผ่าตัด สันจมูกลากยาวไปที่ปลายจมูกความโด่ง ความยาว ความเปลี่ยนขององศา ตอนนี้คุณหมอบิ๊กรอลุ้นค่ะทุกคน ให้เต็มสิบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณน้ำคนดูให้เต็มสิบนะคะ เคสนี้ตึงมากๆ รู้ใช่ไหมว่าเคสตัวเองตึง <laughs> เคสนี้ตึงมากๆ ทุกคนให้คะแนนเต็มสิบตรงไหนเปลี่ยนไปทุกคน โอ้โห ตอนนี้ให้คะแนนเต็มสิบขอบพระคุณมากๆค่ะ ความยากระดับหกหมอบิ๊กให้ แปดถึงเก้า เพราะว่ามีความตึงของผิวที่ปกติแล้วการยืดที่ยาวที่สุดนี่คุณหมอนี่ยืดขั้นสุดมากๆสำหรับแต่ละเคสที่มานะคะ หนูอยากได้โปรแก้มากใหม่ดาวิกาเลย ดูสิคุณน้ำ <laughs> มีคนเม้นใหม่ดาวิกายี่สิบเลยค่ะ โอ้โห ขอบพระคุณมากๆ หมอบิ๊กกลับมาดูไลฟ์นี่แบบว่าอึ้งแน่ เต็มสิบทุกคน ให้กี่คะแนนดู before ก่อน ดู before ก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่งอวยคุณหมอ ดู before ปลายเดิมค่อนข้างเชิด หน้าเปลี่ยนเลย เปลี่ยนจริง ปลายเดิมเชิด สันเดิมโก่ง ปลายตกและเชิดค่ะทุกคน ตอนนี้องศาเปลี่ยนมาก ความโด่งมาจากไหนไม่รู้ ปลายพุ่งมาจากไหนไม่รู้ ความยาวมาจากไหนไม่รู้ ไม่มีซิลิโคน ถอดซิลิโคนเดิมออก ปลายจมูกณตอนนี้ ไม่มีซิลิโคน ไม่มีกอเทค ไม่มีวัสดุสังเคราะห์ คนไข้ไม่ได้ดมยาสลบค่ะ คนไข้รู้สึกตัวทุกอย่าง ได้ยินเสียงพี่เอ็มทุกอย่าง ตอนนี้หลับตาเพื่อให้ทุกคนโฟกัสที่จมูกนะคะ โฟกัสที่จมูกเต็มสิบความเต็มสิบคะแนนลิ้นพันกัน <laughs> เต็มสิบคะแนนให้กี่คะแนนทุกคน เต็มสิบให้กี่คะแนนสำหรับคะแนนของทรงจมูก วันนี้เราจะมากันแบบคนละแนวนะ ความยากหมอให้หก หลังทำสดๆร้อนๆหมอบอกให้ แปดถึงเก้า คะแนน เพราะหมอเค้นสุดๆแล้ว ยืดปลายขั้นสุดเนื่องจากเคสนี้หักคะแนนที่ปลายเดิมตึงมาก ปลายเดิมค่อนข้างตึงหมอก็เลยคิดว่า มันติดที่ความตึงอย่างเดียวเลย ณตอนนี้นะคะ ปลายยาวขึ้น ปลายโด่งขึ้น ปลายพุ่งขึ้น พี่เอ็มถามสิคะ คนไข้เจ็บไหมคะ มีมีคนฝากถามมา อ๋อเจ็บมีความรู้สึกจี๊ดๆตอนใกล้จะเสร็จบ้างนะคะสำหรับเคสนี้น้ำตาไหล <laughs> ทุกคนลุ้นมาก น้ำตาไหลเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มค่ะทุกคนทุกคนให้คะแนนเยอะมากทุกคนให้คะแนนร้อยคะแนน โหให้คะแนนร้อยคะแนนก็มีให้คะแนนเต็มสิบให้คะแนนเต็มยี่สิบ เต็มคะแนนเต็มสิบทุกคนให้ร้อยคะแนนหมอจะต้องแบบว่ากรี๊ดแน่ ขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคนนี่คือทุกๆเคสคุณหมอรังสรรค์เสกสรรปั้นแต่งเพื่อให้แต่ละเคสที่ทำออกไปแล้วคือ happy มีความสุขคือสมหวังกับทรงจมูกใหม่ล่าสุดนะคะเจ็บแน่เลย <laughs> มีคนบอกมันทนมันทนไหวเนาะมันเป็นความเจ็บที่ทนไหวทุกคนดูนะเคสนี้เขามีการตอกฐานเคสที่มีการตอกฐานจะมีความบวมมากกว่าปกติอาจจะมีความเจ็บหลังจากที่ตอกฐานอาจจะเจ็บกว่าเคสปกตินะคะเพราะฉะนั้นค่ะความเจ็บมันเป็นความเจ็บที่ผู้หญิงอย่างเราเราทนได้พี่เอ็มมั่นใจนะคะพี่เอ็มมั่นใจได้เลยคะแนนเต็มสิบทุกคนบอกว่าให้สิบ สิบ สิบไปเลยค่ะโอ้โหขอบพระคุณมากๆสำหรับการให้คะแนนทุกคนสามารถติได้นะคะทุกคนสามารถติได้สำหรับผลงานทุกๆเคสเพื่อการปรับปรุงผลงานที่ดีที่สุดแต่ทุกๆเคสของเราค่ะมีการแก้ไขโครงสร้างใช้กระดูกแกนกลางจมูกและกระดูกอ่อนในร่างกายนะคะแล้วก็เนื้อเยื่อไว้ที่ปลายจมูกเป็นการยืดองศาของตำแหน่งปลายจมูกออกมาทุกคนดูนะ ตำแหน่งตรงนี้ค่ะที่พี่เอ็มชี้ระหว่างตาสองข้างมันมีความหักลงไปเพราะฉะนั้นหมอปรับองศาขึ้นมาใหม่แต่การปรับองศาปรับให้โด่งขึ้นปกติแล้วน่าจะแข็งถูกไหมแต่การปรับองศาใหม่หมอปรับ S curve โด่งแต่เป็น S curve แต่มีความ ละมุนทุกจุดเลยค่ะทุกคนมันเป็นความยากปกติจมูกที่เราเจอเราจะลดสันลงแต่เคสนี้นะคะมันมีความบวมหมอปรับ S curve ตรงหัวตาให้มีความพลิ้วมีความอ่อนช้อยคือละมุนมากๆเคสนี้ตอกฐานด้านนอกค่ะทุกคนจะมีรอยเย็บแผลอยู่ด้านนอกเห็นไหมคะ จะมีรอยเย็บอยู่ด้านนอกสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องจมูกที่ฐานกว้างหน้าดูแข็งดูไม่ซอฟดูไม่ละมุนคุณหมอบิ๊กเสกจมูกใหม่ได้สวยมากๆขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคะแนนคำชมทุกคนสามารถติได้นะคะทุกคนสามารถติได้นะคะนี่คือมุมหน้าตรงแล้วก็มุมด้านข้างนะคะทุกๆจุดทุกๆองศานะคะที่คุณหมอเสกสรรปั้นแต่งนะคะไม่ได้ทำกันเล่นๆเลยในแต่ละเคสจะซูมใกล้ซูมไกลดูองศาทุกจุดมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยค่ะทุกคน ดูเฉพาะตำแหน่งปลายจมูกจากเดิมคือเชิดและค่อนข้างตัดตอนนี้ปลายมันตกลงมาเป็นการ เพิ่มความละมุนด้วยหยดน้ำมันตกลงมาแต่ปลายก็ไม่ drop ไม่งุ้มเพราะว่าจุดยอดของเรานั้นชูสูงสุดเด่นมากๆชูสูงสุดแต่มีจุดหยดน้ำนะคะดึงตำแหน่งออกมาให้จมูกมีความ balance ที่สุดตำแหน่ง columella คุณหมอก็ดึงออกมาเห็นไหมคะทุกคนหมอดึง columella ออกมา balance กับปีกจมูกมีการตอกฐานซึ่งมีความบวมมีความช้ำแต่ มันสวยมากทุกคนทุกทุกจุดทุกทุกมุมคะแนนนี้ ทุกทุกท่านให้เองนะคะบอกว่าสวยเองเต็มสิบทุกคนบอกว่าให้คะแนนเต็มสิบไปเลยนะคะ ให้คะแนนเต็มสิบแล้วทุกคนคิดดูสิ ถ้าเคสที่คุณหมอให้คะแนนเต็มสิบเลยจะเท่าไหร่เคสนี้ความยากคุณหมอให้อยู่ที่หกคะแนนหลังทำเสร็จสดๆร้อนๆหมอบอกว่าให้ แปดถึงเก้า คะแนนแล้วถ้าหลังทำมันเต็มสิบมันล้นมันเต็มขนาดนั้นมันจะขนาดไหน นะคะนี่คือเคสลูกสาวคุณหมอบิ๊กทุกจุดทุกมุมทุกองศาโอ้โห มันครบมากนะคะได้ความโด่ง นะคะได้ความละมุนได้ปลายที่ตั้งพุ่งขึ้นไร้ซิลิโคนไร้กอเทคไร้วัสดุสังเคราะห์นะคะไร้ซิลิโคนไร้กอเทคไร้วัสดุสังเคราะห์ทำไมปลายโด่งได้ทำไมปลายดีดได้ทำไมปลายพุ่งได้ มันไร้สิ่งแปลกปลอมนะคะแล้วมีการตอกปรับฐานให้เกิดความละมุนมีความโด่งแต่หน้าไม่แข็งมีความละมุนเกิดขึ้นทุกๆสัดส่วนนี่คือความยากของการแก้ไขโครงสร้างนะคะเพราะต้องเนรมิตเสกสรรปั้นทรงให้โด่งแต่ไม่แข็งไม่หลอกไม่โป๊ะเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นมุมและองศามันมีความลับของแต่ละจุดอยู่ซึ่งเราอาจจะไม่ได้บอกออกสื่อมากนักแต่มันเป็นความลับที่ ถ้าได้รู้นะคะได้เข้าใจคุณจะมีจมูกที่สวย นะคะคุณจะมีจมูกที่สวยแต่ส่วนใหญ่แล้วรู้ปัญหาแต่ไม่รู้วิธีการแก้ไขจมูกก็เลยสวยไม่ครบสวยไม่จบองศาไม่เป๊ะขาดเพียงน้อยนิดเพียงจุดเล็กๆน้อยๆก็ทำให้จมูกคุณเป็นจมูกที่ไม่ครบทุกองศาก็เลยไม่สวยทุกสัดส่วนแต่เคสนี้ค่ะ ครบทุกจุดละมุนทุกองศาจริงๆนี่คือเคสลูกสาวคุณหมอบิ๊กฝากไว้ค่ะขอบพระคุณสำหรับคะแนนนะคะที่ทุกคนให้มาในการแก้ไขโครงสร้างจะเป็นกำลังใจให้คุณหมอในการเนรมิตเสกสรรปั้นแต่งทุกทุกเคสที่มาแก้ กับคุณหมอบิ๊กนะคะทุกๆเคสนั้นจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณหมอทำเพื่อให้ออกมาแก้ปัญหาได้ทุกจุดมากที่สุดเคสนี้ใช้เวลาทำนะคะ เริ่มต้นที่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหม สิบแปด สิบเก้า ประมาณสองชั่วโมงเนาะ เคสนี้ใช้เวลา สอง ชั่วโมงกว่าๆค่ะทุกคน ใช้เวลา สอง ชั่วโมงกว่าๆสำหรับการแก้ไขโครงสร้างที่ปรับทรงใหม่เลาะพังผืดตอกฐาน ปรับแต่งปลายให้มีความเรียวคมชัดเจนของทรงมากขึ้น ดึง columella และปรับสัดส่วนทุกจุดสันและปลายให้มีความ balance นี่คือการแก้ไขโครงสร้างปลายไร้ซิลิโคน แก้ปลายเปิดปลายเชิดปลายเหินเกินไป ปรับความยาวของปลายสร้างความละมุนสร้าง S curve ที่สวยงาม ทุกคนไม่ยอมออกจากไลฟ์เลยทำไงดี พยาบาลบอกว่าพี่หนูรอติดเฟือกหนูรอบล็อกทรงแล้วนะคะ โอเคนะทุกคนฝากไว้สำหรับคนที่อยากแก้ไขโครงสร้างใครที่อยากเป็นลูกสาวคุณหมอบิ๊กคิวไวสุดจะอยู่ที่ มีนาเมษาปี หกสี่ ประมาณช่วงนั้นมีนาน่าจะ อาจจะมีคิวเลื่อนอยู่เลื่อนมาทำปีนี้นะคะ มีคิวหลุดอย่างเงี้ยค่ะ คิวไวสุดจะอยู่ที่ประมาณมีนาปลายๆแล้วก็เมษาสำหรับคนที่อยากเป็นลูกสาวหมอบิ๊กเคสนี้ฉีดเป็นการใช้ยาชานะคะ ร่วมกับยาเบลอไม่ได้ดมยาสลบคนไข้รู้สึกตัวทุกอย่างนะคะ หลังจากทำเสร็จโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่เอ็นจะให้คนไข้บล็อกทรงแล้วก็ไปพักผ่อนกันแล้ว เพราะว่านอนนานเหลือเกินให้ทุกคนได้ชมขอบพระคุณมากๆสำหรับคำชมนะคะ แล้วก็สามารถติชมกันได้นะคะ ทาง inbox หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้รอบนี้พี่เอ็มไปแล้วขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ